ครับกรณีที่คุณลูกค้าเจอปัญหาน้ำกาแฟออกไม่เท่ากันนะครับก็เบื้องต้นนะครับให้คุณลูกค้าหาเป็นเข็มลักษณะแบบนี้นะครับไว้1อัน แล้วก็ มันจะมีรูหัวจ่ายกาแฟนะครับอยู่2ฝั่งให้คุณลูกค้าแหย่ ทิ่มเข้าไปได้เลยนะครับ ครับหลังจากที่คุณลูกค้านะครับแหย่หัวจ่ายกาแฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้คุณลูกค้ามากดที่เมนู Ground Coffee บริเวณนี้นะครับเพื่อล้างหัวจ่ายกาแฟด้วยน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคระหว่างนี้เราอาจจะเอา พวกลวดนะครับแหย่เข้าไปด้วยก็ได้นะครับแต่ว่าน้ำที่ออกมามันจะค่อนข้างร้อนนะครับให้ระวังในส่วนนี้นิดนึง แนะนำให้ทำประมาณ 2-3 รอบนะครับก็ถ้าหากมันไม่ดีขึ้นยังไงหรือว่าติดขัดปัญหาในส่วนไหนเพิ่มเติมนะครับก็สามารถแจ้งมาที่ LINE แอดได้เลยนะครับ